สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ 8 เดือน 8 นะคะ ก็เลยจะมาจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับตัวหลังคาไฟเบอร์นะคะ เป็นหลังคาของรถไถนะคะ เป็นหลังคารถไถคูโบต้าเนาะ ซึ่ง 8 เดือน 8 นะคะ เป็นโปรโมชั่นที่ลูกค้ารอคอยเนาะ หลังคารุ่นนี้นะคะ เป็นหลังคาที่ขายดีอันดับหนึ่งของร้านเลยนะคะ เดือนที่แล้วนะคะ ยอดขายไป 100 ใบเลยนะคะ ซึ่งหลังคา 2 รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น L นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ รุ่น L รุ่นแรกนะคะ จะเป็นรุ่น L34 กับ L35 นะคะ สีสันนะคะ สีสวยนะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูความหนากันนะคะ หลังคาตัวนี้นะคะทำมาจากไฟเบอร์นะคะ อันนี้จะเป็นความหนาของเขานะคะ หลังคาไฟเบอร์นะคะ มีคุณสมบัติคือเหนียวทนนะคะ หลังคา ราคาวันนี้นะคะอยู่ที่ 2,600 บาทนะคะ จะส่งถึงบ้านลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะดูงานนะคะ เป็น ตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องแปลงเลยสำหรับรถรุ่น L34 L3 L45 นะคะ ใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องแปลงนะคะ ถัดมาจะเป็นรุ่น L30 32 นะคะ เดี๋ยวเราดูไกลๆก่อนนะคะ L32 36 40 47 แล้วก็ 50 นะคะ ใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ตรงรุ่นไม่ต้องแปลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูน็อตนะคะ ก็จะตรงเลยนะคะ ค่ะ มาดูความหนากันนะคะ มาดูความหนา ตัวนี้นะคะ หนาประมาณ 3 มิลกว่านะคะ3 มิลกว่านะคะ ค่ะ ความหนาใกล้เคียงกับของคูโบต้าเลยนะคะ แต่ว่าของเราจะเป็น วัสดุทำจากตัวไฟเบอร์นะคะ ซึ่งจะมีความเหนียวนะคะ ทน ตากแดดก็ไม่กรอบไม่แตกง่ายนะคะ ใครซื้อไปนะคะ คุ้มมากๆเลย ซึ่งสินค้าตัวนี้ขายดีมากๆเลย ยอดขายเป็น 100 เป็นร้อยตัวต่อเดือนนะคะ เราจะมาจัดโปรทุกๆเดือนนะคะ ก็จะมีโปรกันแบบนี้นะคะ โปรจะมีอยู่แค่ 5 วันเท่านั้นนะคะ ยังไงลูกค้านะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อผ่านแอป Lazada ได้เลยนะคะ ซึ่งกุ้งนะคะจะเอาวางไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ลูกค้าสามารถกดลิงก์ผ่านสั่งซื้อผ่าน Lazada ได้เลยนะคะ ค่าขนส่งแค่100 กว่าบาทส่งถึงบ้านทุกคนนะคะ ราคา 2,600 บาท ราคาย่อมเยาวมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ